ท่านผู้ชมฮะถ้าพูดถึงโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของไทยหลายคนก็จะนึกถึงที่นี่นะฮะโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
พูดถึงปีก่อนนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดทั้งปีเลยนะฮะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยเขารักษาผู้ป่วยกลับบ้านอย่างปลอดภัยกว่า หนึ่งล้านคนเลยครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมเขาประกาศว่าจะขับเคลื่อนองค์กรไปสู่การเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกนะครับจากการจัดอันดับของ Newsweek ภายในอีก ห้า ปีข้างหน้าครับโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับปักธงเลยฮะเป็นหนึ่งในท็อปหนึ่งร้อยโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับก็มีแผนการพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์โมเดลการดูแลสุขภาพนวัตกรรมทางการแพทย์นะฮะมีนวัตกรรมทางเทคโนโลยีรวมถึงสุขภาพดิจิทัลการแพทย์ทางไกลและปัญญาประดิษฐ์ซึ่งโรงพยาบาลครับมีศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์นะครับหลายศูนย์เลยสถาบันโรคหัวใจนะครับศูนย์มะเร็งฮอไรซันศูนย์โรคระบบประสาทศูนย์ทางเดินอาหารและตับศูนย์จักษุศูนย์เต้านมและศูนย์ทางเดินปัสสาวะเปรียบเสมือนเรือธงในการขับเคลื่อนการรักษาพยาบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีแผนระยะยาวที่จะสร้างแพทย์รุ่นใหม่ให้มีความพร้อมในการก้าวขึ้นมาเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการและแพทย์ผู้บริหารของโรงพยาบาลในรุ่นต่อไปด้วยนะครับเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนขององค์กรนะฮะที่สำคัญนะฮะเขาเน้นย้ำด้านจริยธรรมคุณธรรมธรรมาภิบาลด้วยเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของการเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติหรือว่าการแพทย์ครบวงจร Medical Hub ของประเทศไทยที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยครับ
เราไม่เคยหยุดยั้งในการพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่การันตี ความเป็นบำรุงราษฎร์ในเรื่องของความน่าเชื่อถือทางการแพทย์นะคะ ก็คือ clinical outcome หรือผลลัพธ์ด้านการรักษานะคะ และเราไม่ได้ดูแลผู้ป่วย เฉพาะเวลาที่ผู้ป่วยป่วยเท่านั้น เรามีบำรุงราษฎร์ Genomic Institute ซึ่งตั้งขึ้นมาใหม่ มีความเชี่ยวชาญในการตรวจพันธุกรรมนะคะ ซึ่งทำให้องค์ประกอบเหล่านี้เราดูแลได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิด ไปจนกระทั่งการดูแลคนที่ยังสุขภาพดีนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี หรือถ้าเรามีความเสี่ยงต่อโรคทางพันธุกรรม เราจะชะลอการเกิดโรคพวกนี้ได้อย่างไร และถ้าท่านเป็นโรคแล้วมาถึงบำรุงราษฎร์เรามี Center of Excellence ที่ดูแลเป็นศูนย์เฉพาะทาง ก็เชื่อว่า ประเทศไทยเราเองเนี่ยในการตั้ง vision ในการที่จะเป็น medical hub เนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นหนึ่งในโรงพยาบาล ซึ่งสามารถตอบสนองวิสัยทัศน์ของประเทศไทยได้
เรามีการใช้ pharmacogenetic นะครับที่ดูว่าคนไข้คนนี้ ไม่เหมาะสมที่จะใช้ยาตัวนี้ ไม่ควรที่จะใช้ยาในกลุ่มนี้นะครับเรามีระบบเทคโนโลยีที่จะ alert หมอทุกคน สิ่งต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่เราจะต้องยอมรับแล้วก็ transform ตัวเราเองนะครับเอามาใช้เพื่อที่เราจะสามารถเป็นผู้นำแล้วก็ disrupt Healthcare System ของเมืองไทยนะครับ